พ่อ
มีสามมันไอ้เลข เอาเลขล่างแล้วลบกันนะลบกันมา ลองลบดูแล้วก็หารดู
อืมครับ
อืมเลข323นี่คือเป็นเลขที่ ลบกันมาใช่ไหมครับ
ลบกันมา
ลบจากเลขล่างเนาะ
เอาเลขล่างลบ
ครับ
อ๋อเลยได้323
นี่คล้ายๆกับมันไอ้รูปมันออก606นี่แหละ
อ๋อครับ
ไม่เคยออกมากันเลยยังบอกกัน
เลขพี่เลขน้องเลยนะครับ32 เนาะ
นั่นแหละ
อืมครับ
เรามันจะลบไปยังไง
ครับหมอมันจะลบไปนี่พ่อ
เนาะ มันจะลบไป
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีพ่อกลิ้งนะครับผมวันนี้ก็แอดมินเดินทางมาที่บ้านคุณพ่อเนาะก็มีท่านผู้ชมแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องเนี่ย ร่วมบุญมากับคุณพ่อเนาะนะครับผมเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 3,000 บาทมีแค่2ท่านนะครับ โทรมาเยอะอยู่แต่ว่า โทรมาสนใจสูตรพ่อ
เนี่ยสนใจสูตร
ก็ไม่ว่ากันเนาะพ่อเนาะเพราะว่าใครๆก็อยากได้แต่ว่าคุณพ่อนี่ก็คือว่า
แมน
ไม่ได้แจกสูตร
แมน
ไม่ได้ขายสูตรแต่อย่างใด
ไม่ได้ขาย
ครับพ่อเอาไว้หากินเนาะพ่อเนาะ
พอได้หากินไป เผาเดี๋ยวพอได้หากินเนี่ย
นะครับ เท่าแล้วนะพ่อเนาะ
แมนนี่
เอาไว้หากินเนาะพ่อช่วยเหลืออยู่กับ
แมน
คุณพ่ออยู่กับยายเนาะ
กระยายสองคน
อยู่กับยายสองคน
ครับ ครับสาธุสาธุบุญด้วยนะครับผมเนาะ
เออ
3,000เนาะ
ครับผม
ครับ
สามพัน
ครับเนาะขอให้ได้โชคได้ลาภขอให้มีบุญสัมพันธ์กันในงวดถัดๆไปนะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว
ประกอบกับว่า
เอามันจะถูกเนี่ย
เอามันจะถูกกันเนาะ
ครับเอามันจนถูกนะพ่อเนาะ
เอามันจะถูกเนี่ย
ครับ ประกอบก็ว่ามันเป็นงวดแรกด้วยพ่อ
มันตัวแตก
ที่นี่เขาน่ะซีซีนะมันเป็นเลขที่ไม่สวยเขาไม่ค่อยได้ซื้อกัน
มันคือเราว่าเลขออกเลขคู่เนาะ
ครับ ครับพ่อ เขาคอมเมนต์มาอยู่นะบอกว่าโอ้แอดมินซื้อไม่ถูกเลย ส่วนใหญ่เขาไปซื้อแต่ตัวเน้นของคุณพ่อครับ
แม่นแหละ
ไปแล้วก็ไปซื้อแต่ตัวเน้นเพราะว่าของคุณพ่อมันเคยถูก3ตัว คนเรานี่พอรู้ว่า ถูก3ตัวนี่โลภมีความโลภที่นี่ก็ซื้อแต่3ตัว
ซื้อแต่สามตัว
สามตัวแหละ
ก็เลย แป๊ด
แต่มันก็เคยมาแต่สามตัวเลยนะแม่
ครับ
แต่ว่ามันก็ เองนั่นไปก็มาเมื่อทั้งสามตัวเลยนะหนู
ครับ
ห้าก็มาหกก็มาสี่ก็มา
ครับ
มาเมื่ออยู่ในนั้นนะ
ครับ
มันจะมาอยู่ในห้าตัวนะมาเมื่อทั้ง
ครับพ่อ
สามตัวเนาะ
ครับ
สามตัวสี่ตัวเลย
ครับ
มันมาเมื่อตัว
ครับ ก็ธรรมดาเนาะ
ไม่ใช่ว่ามันไม่มาจากตัวเนาะ
ครับครับ
มันไอเองไปห้าสี่หกหกสี่ห้าเนาะมาก็ห้าห้าก็มาห้าอยู่นะห้าสามหกหกก็มา
เนี่ยไอ้ 645 ใช่ครับ ครับ มาหมดเลยนะครับ
สี่มาหมดเลยแต่ว่ามันนั่นไม่ถูกเนาะมันจับไม่ถูกเนาะ
มาหมด
ครับครับพ่อ
อืม
ธรรมดาแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
เองไม่ใช่เทวดาเนาะพ่อเนาะ
มี ครับ
แม่นเองก็
มีเขามีรุดนะครับแต่มันก็เข่าตัวรองเนาะ
แม่นเองมาออกตัวรองถ้าลองดูจะไอ้เบ่งหากันถูกไม่
อืม
ใช่ครับ
เหลือหรอกเนาะแต่
ใช่
อืม
ว่ามันออกสีด้านเลย
ใน XCC มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ
อืม
ไม่สวยนะ
มันเป็นเลขที่คิดไม่ถึงเนาะพ่อเนาะ
ไม่คิดไม่ถึง
ไม่คิดว่ามันจะออก
เนี่ย
แต่ว่า ของคุณพ่อนี่สูตรคำนวณได้ปล่อยต่องวดไปแล้วเนาะพ่อเนาะ
สองวัน
ครับวันนี้ก็มาเอาตัวเดิมที่คุณพ่อได้ให้มาเนาะพ่อ
นั่นเอง
ก็ตัวเลขก็ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะ
ไม่เปลี่ยนแปลงดอก
ครับ
เอาไอ้นั่นไอ้323ไปกันตัวเด้อ
323ใช่ไหม
เนี่ย
เออ
323 เหล็กลบมันมา
อืม
เลขเลข
323
เลขอะไรพ่อ
เหล็กตัวเดียวเลยแต่ว่ามันหลบมันมา323
เลขลบ
เลขเป็นเลขตัวเก่าบ่ค่ะพ่อ
นั่นแหละเหล็กตัวมันมี323
งวดเมื่อกี้ก็ออก 32 เพื่อมาเบิ่นอีกเนาะค่ะ
จัด
อืม
มันมี3 2ตัวเลยแต่ว่าจับในกลางมันก็233นั่นแหละแต่ว่า
อืม
อืม323แต่ว่าในของคุณพ่อเนี่ยเลขห้าตัวไม่มีสามนะพ่อเนาะ
ไม่มีครับ ไม่มี3
อืมมันทำไมมันถึงมีสามนะครับพ่อ
มี3มันไอ้เลข เอาเลขล่างแล้วลบกันนะลบกันมา ลองลบดูแล้วก็หารดู
อืมครับ
อืมเลข323นี่คือเป็นเลขที่ ลบกันมาใช่ไหมครับ
ลบกันมา
ลบจากเลขล่างเนาะ
เอาเลขล่างลบ
ครับ
อ๋อเลยได้323
นี่คล้ายๆกับมันไอ้รูปมันออก606นี่แหละ
อืม
อ๋อครับ
ไม่เคยออกมากันเลยยังบอกกัน
เลขพี่เลขน้องเลยนะครับ32 เนาะ
นั่นแหละ
อืมครับ
เรามันจะลบไปอย่างนี้
ครับหมอมันจะลบไปนี่พ่อ
เนาะ เราจะลบไป
อืมครับ
อื ม
ถ้าลบไปอย่างนี้มีใครรู้ใครถูกนี่อย่างนั้น
ครับเนาะ
หมายถึงแบบว่าอาจจะมาตัวเก่าจั่งซี้บ่ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
อืมครับ
มันเคยเข้ามันบัก303มันก็ลบมามันมาอย่างนี้
อ๋อครับครับ
อืมครับ
เพราะว่าเนาะในภายในห้าตัวที่คุณพ่อให้มาเนี่ยก็คือว่าไม่ได้การันตีว่าอันจะมีแค่ห้าตัว
แน่เลย
ก็คือจะมีเพิ่มอีก
มีเพิ่ม
ยกตัวอย่างเช่นศูนย์เนี่ย580เนาะคุณพ่อไม่มีศูนย์แล้วก็ไม่มีห้าแต่ว่ามีแต่แปดเนาะพ่อเนาะ
แน่ มีเป็ด
คุณพ่อก็เลยจับใส่580
580
อืม
แล้วก็ 96
อืม แล้วก็96ก็ไม่มี
96มันมี2ตัว
อืมก็คือว่ามันมาจากสูตรอื่นใช่ไหมพ่อ
ในเลขหลัง2ตัวทำ
อ๋อเลขล่างสองตัวทำ
อ๋อเอาเลขล่างสองตัวทำใช่ไหมครับ
ไอ้ 32ทำมันได้69 96เนี่ย
อ
อื
มครับ
มครับ
อ๋อ32ทำ
นี่32ทำ
ครับแต่ว่า580กับ718เนี่ยเอาเลขบนทำ
เอา เลขบุญทำ
อ๋อ ครับอัน FC โทรมาถามว่าหนูดู3-4รอบแล้วดูยังไงก็ไม่เข้าใจสักทีว่ะสงสัยเขาพยายามแบบพยายามจะเรียนรู้พยายามจะทำมานะ
แม่นแหละ
อาจจะลบหารดูอย่างเงี้ย
เออ ครับก็เลยว่าไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ครับผม
แม่นแหละ
แต่ว่าบางทีมันก็มาคู่หลัง824อย่างนี้ใช่ไหมคะพ่อ
แม่นี่เคยมาคือกัน
อ๋อ ค่ะ
อืมครับครับพ่อ อื
ทำตัวนี้ไม่ได้คือกันทำไอ้เลขไอ้นั่นมันก็ได้ไอ้428 428มันก็ได้มันคือมีอีก3ตัวตอน มาเข้าก็เข้ามา2ประตูเลย
ครับพ่อ
ไอ้ 4824 428นี่
อื
ครับ
ม
มันเข้ามา2ประตู
ครับครับพ่อ
ทางหน้าก็ทางหลัง
ครับ
อืม
อืมแล้ว
ทางหน้าก็คือได้824 428 นี่
อืม 428นะครับ
ครับ
จากหลังมาหนาเนาะ
428
ครับ
ทางหลังก็ได้824
เออ
อ
อย่างเงี้ย
824
มันื
มครับ
ได้มา2อัน
ครับพ่อ
เลขหาตัวแต่ตอนมา2ตัวคือกัน
อ๋อครับ
อยู่หน้าก็อยู่หลัง
อืมครับพ่อ
อืม
อืมก็คือว่า ที่พ่อถูกสามตัวมาตลอดเนี่ยก็คือว่ามันจะถูกในเลขห้าตัวที่คุณพ่อให้มา
นั่นแหละอยู่สถานในนี่แหละมาหาตัว
โอ้
อืม
ถ้าออกมาสูงๆมาอย่างนี้เลย718นี่เลย
โอ
อืม
นี่
้ครับ
แต่ส่วนใหญ่มันจะออกมาสามตัวหนาใช่ไหมครับสามตัวหนา
817 3 ตัวหนา
อืมครับ
เนี่ย
เราก็จากขวามาซ้าย
แต่หัวมาตา
คือหมายถึงว่าหลังมาหนาใช่ไหมครับเออหลังมาหนาอ๋อครับ
หลังมัน
ก็คือว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเลข3 2 3นี่ใช่ไหมพ่อ
ไม่เกี่ยวกัน
ถ้ามันถูกสามตัวเนาะ
3ตัว
อืมครับ
แต่ว่ามันก็ไม่แน่คือกันบางทีเลขล่างไป3ตัวคือกันก็มันเคยมี
อืม
ไอ้อย่างไว้606น่ะ
ครับ
มันทำได้1303มันก็ออกมันได้2 6 606มันก็ออก606พอดีเลย
อืม
อืมครับ อืมก็คือว่าในห้าตัวนี้บางทีก็ไม่ได้การันตีว่าจะมาแน่นอนนะพ่อเนาะ
แม่นแหละมันก็
อืม
มันก็เวทหนึ่งหมวดหนึ่งมันก็มาอีกนะมันก็เคยเห็นมาแต่อย่างนั้นน่ะไม่ใช่
อืม ครับครับ
อืม
ว่ามันที่ไม่มา มันมาอยู่
อืม อืมบางทีก็ที่ว่าที่ผ่านมาที่ว่าออกสามตัวนี่ก็คือ จะเป็นในห้าตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
นี่
อืมครับแต่ว่าไอ้พวกนี้ก็ถือว่าเป็นตัวกันใช่ไหมพ่อ
มากัน
แล้วก็96นี่ก็เป็นเลขล่างเนาะ
ในรายการ6
อ๋อเลข96นี่คือเลขล่างทำออกมา
เลขหลังทำออกมา
เอาเอาเลขล่างถ้าออกมาแล้วที่พ่อปล่อยไปจะให้เป็นล่างหรือเป็นบนครับพ่อ
อ๋อ
ไอ้ เอาหน้านี้เอาเน่ไม่น้อยแล้วมันไม่ได้หรอก
ทั้งบนทั้งล่างนี่พ่อ
ทั้งบนทั้งล่างเลยไป
อื
อืม
ม
คล้ายๆใกล้มันออกไอ้อะไรเลขล่างออก21นะ
ครับ
อืม
ทำดู21มันก็ได้041มันออก041ก็
อืมครับพ่อ เอาเลขล่างมาทำก็มีเปอร์เซ็นต์ไปออกบนเหมือนกัน
ออกบนเหมือนกัน มันก็เคยมาของมัน
อ๋อ ครับ อืมเพราะว่าส่วนใหญ่
ว่าไง หนึ่ง ไอ้ได้ทำได้0041มันได้140อย่างนี้แหละที่ก็เลยแทง041อย่างนี้นะ
ครับ
อืมครับ
มันก็ออกมาทัน ออก041มา
อืมครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ของพ่อเนี่ยจะออกแต่บนใช่ไหมพ่อ
แต่บ
อืม
นทั้งบนทั้งล่างเลยที่เบื้องก็สองตัวบนดาล่างดา
อืม บนบนด้วยล่างด้วยเนาะ
อ๋อ
นี่
ครับ
อืมครับ
มันออกก็มัน
อ๋อบางทีกับบนได้ล่างได้ใช่ไหมพ่อ
บางดาล่างดา
อ๋อแต่ว่าลักๆนี่ถูกบนบ่อยมาก
ถูกก็ถูกบ่อยคันเอง
อืม
อืม
แต่ว่าไม่ถูกไม่หลายมัน มันใจมันไม่นอนในนอนให้มันไม่ตึงให้นะคุณมึงว่าเอาตัวนี้ไปเอาแต่ตัวนี้ตัวนี้ไปเองไม่อย่างนั้นให้ดี
อืม
ครับ
พอเลยลาจีของเขาก็คิดไปมากคิดมากคิดไม่
อืม
ครับ
คิดจ่วยพ้นตัวทายออกมาตัวเองตัวเก่าอย่างเงี้ย
อืมครับ
ครับ อืม บางทีเห็นคิดมากเกินไปก็ไม่ดีนะพ่อเนาะ
คิดมากเกินไปก็ไม่ดี
อืม ก็เลยว่าวันนี้คุณพ่อนี่ก็เลยว่ามี เลขเพิ่มมาเนาะพ่อเนาะ
เพิ่มมา ตัว
อืม
เอากันไหวจากหมดเลย
ครับเอาเป็นตัวกันเนาะพ่อนี่เพิ่มมา3ตัว
ตัวกันไหว 323เลย
เพราะว่าพ่อนี่ย้านมันมาตัวเก่าแม่นบ่ค่ะ
แม่นเลย <laughs> มันบางทีเก่าตามมาลอยสองสามสาราตรง
อืม
ค่ะ
ครับ
มันขึ้นอยู่บน
อืม
ไม่มีเพราะมัน
ครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะพ่อเนาะ
ไม่มีใครรู้เลย
อืม
มันก็ซบคันแหลมจีมา
ครับก็เลยว่าเอาเป็นตัวกันไว้จักนิด
ตัวกันมันจึงนี้จะดี
ครับ เดี๋ยว323นะพ่อวันนี้
323
ครับโอเคครับขอบคุณพ่อกลิ้งมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
นะครับแนวทางของพ่อกลิ้งนะครับผมประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับผมเนาะเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณพ่อมีเลขเพิ่มมา 323 เป็นตัวกันนะครับท่านผู้ชมเนาะใครพลาดคลิปนี้ก็จะไม่เห็นเลขของคุณพ่อ 323 นะครับแล้วก็เบอร์โทรเนาะ FC ท่านไหนอยากร่วมบุญกับคุณพ่อนะครับผมสามารถติดต่อทางเบอร์โทรได้เลยนะครับ 0952148975 นะครับผมเนาะ คุณพ่อกลิ้งก็บอกไว้แล้วนะครับท่านผู้ชม เอาเลขยังเป็นตัวเดิมนะครับท่านผู้ชมเพิ่มมา 323 เนาะเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะให้ พ่อกลิ้งเนี่ยเอาเลขที่ได้ตอนนี้ไปเสี่ยงเนาะไปนอนทับดูว่า พี่ชายที่เสียไปแล้วจะมาบอกอะไรไหมหรือว่าอาจจะฝันเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับก็คือว่าเลข5ตัวนี้ให้เอามาจับอย่างนี้นะครับยกตัวอย่าง580เนี่ยครับ718จับอย่างนี้เนาะหรือไม่ก็824อย่างนี้ก็ได้เนาะถ้า FC ท่านไหนไม่อยากจับไม่อยากซื้อตามที่คุณพ่อจับให้อย่างนี้ก็จับเองใน5ตัวนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงปังๆทุกท่านนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ